เลคเชอร์สามนะครับ ก็จะพูดหลักๆประเด็นหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของตัว ohmmeter นะครับ แล้วก็ พวก เอ ซี indicating ต่างๆนะครับ เครื่องมือวัดทางด้านไฟฟ้า เอ ซี ต่างๆที่ เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มจากส่วนของ ohmmeter ohmmeter นะครับ เป็นเครื่องมือวัดอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องมือวัดที่ใช้ในการ วัดค่าความต้านทาน นะครับ สเกล ของ ohmmeter นะครับ มันจะเป็นสเกลแบบลอการิทึมนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นสเกลที่มีอัตราการเบี่ยงเบน ไม่เป็น linear หรือบางทีเราเรียกมันว่า non linear scale นะครับ ในส่วนของ ohmmeter เนี่ยมันมีสองชนิดนะครับ ชนิดแรกก็จะเป็นชนิดที่เป็นแบบอนุกรม เป็นชนิดที่มันมีขายหรือว่าอยู่ในมิเตอร์ทั่วๆไปที่เป็นมิเตอร์แบบเข็มเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น มิเตอร์ที่เป็นแบบขนานนะครับ แบบขนานเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้ในห้องทดลองนะครับ เนื่องจาก ข้อดีของมันเนี่ยนะครับ แบบขนานเนี่ยมันสามารถวัด ค่าความต้านทานที่ต่ำมากๆนะครับ ต่ำกว่าศูนย์ ohms พอสมควร นะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดจุดจุดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันต้องต่อแบตเตอรี่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดลืมปิดสวิตช์เนี่ยแบตเตอรี่ก็จะ หมดอายุนะครับ หรือพูดง่ายๆบางทีอาจจะไม่สามารถพกพาไปไหนได้ ก็คือใช้เป็นแบบลักษณะของ power supply ไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเขาก็บอกว่าข้อเสียแน่นอนเลยที่มักจะเกิดนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยนะครับ เราใช้แบตเตอรี่ ใช้ไปนานๆแบตเตอรี่นะครับ แรงดันตก พอแบตเตอรี่แรงดันตกเนี่ยนะครับ แทนที่มันจะขึ้น full scale นะครับ ตัวเข็มมิเตอร์เนี่ย แทนที่มันจะขึ้นแบบว่าเต็มสเกลเลยเนี่ย ถ้าสเกล ohmmeter ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ศูนย์ ohms อยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่มันจะขึ้นไปยังตำแหน่งศูนย์ ohms เนี่ย ถ้าเกิดว่าแรงดันต่ำ มันก็ไปไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับ พอมันไปไม่ถึงเนี่ย การวัดหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการวัดที่ผิดพลาดได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ในเคสเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่า ตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับศูนย์ ohms หรือพูดง่ายๆก็คือ สายเนี่ย A กับ B เนี่ยมันช็อตกัน ยังไม่มีค่าความต้านทานเลยก็คือสายช็อตกันเนี่ยแหละนะครับ มันจะมีผลทำให้นะครับ มีการไหลของกระแส ซึ่งในลักษณะของกระแสในวงจรนะครับ ก็จะมีลักษณะการไหลของกระแสเป็นดังนี้นะครับ ไหลผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ก็มาครบวงจรที่แบตเตอรี่เป็นในลักษณะนี้นะครับ โดยมันก็จะไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ตัว R moving coil นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ซึ่งในลักษณะของการไหลของกระแสในลักษณะดังนี้นะครับ เราสามารถนำมาคำนวณนะครับ มาคำนวณหา ค่า อาร์ หนึ่ง มาคำนวณหาค่า อาร์ สอง ได้ เนื่องจาก อาร์ เอ็ม เราทราบอยู่แล้วว่ามันคือ สอง เค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือคือคุณก็ต้องมาหาค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง โดยปกติแล้วไอ้ตัว อาร์ สอง เนี่ยนะครับ ถ้าคุณไปสังเกตดูหรือว่าคุณไปแกะตัวมิเตอร์แบบเข็มเลยเนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่า อาร์ ศูนย์ นะครับ อาร์ ศูนย์ adjust ก็คือเป็นตัว ปรับนะครับให้มันมี ค่าเท่ากับศูนย์นะครับ อาร์ ศูนย์ adjust เอ ดี เจ นะครับ ก็ปรับตรงนี้นะครับให้มันมีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ สอง เนี่ยมันจะ vary หรือว่าพูดง่ายๆก็คือมันจะเปลี่ยนแปลงค่าอยู่เสมอ ไอตัวที่เรา fix ค่าจริงๆมันก็จะเป็นค่าในส่วนของ อาร์ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการนะครับผมจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดไม่ลง detail ว่า เราจะต้องออกแบบเป็นแต่ให้เรารู้ว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราต้องใช้งานหรือว่าเราอาจจะต้อง ทำวงจรใดๆก็ตามที่ สามารถวัดค่าความต้านทานได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีแนวทางหรือว่ามีแนวคิดในลักษณะดังนี้นะครับ ก็ตามภาพวงจรเลยนะครับ เขาก็บอกว่าเราจะหาค่า อาร์ สอง เนี่ยนะครับ ได้จากสูตรดังกล่าว สูตรนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะหาค่า อาร์ หนึ่ง นะครับซึ่งหาค่า อาร์ หนึ่ง เนี่ยเราก็จะหาได้จากสูตรนี้ นะครับ แล้วเมื่อ เราแทนค่านะครับเนื่องเนื่องจาก อาร์ สอง เนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ในบางครั้งบางทีเราอาจจะหาค่ายังไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถหาค่า อาร์ หนึ่ง ได้จาก อีกสูตรหนึ่งนะครับ พวกเราอาจจะสงสัยว่า อาร์ เอช คืออะไรนะครับ อาร์ เอช เนี่ยนะครับเราเรียกมันว่า ความต้านทาน half นะครับ R half ซึ่งในส่วนของ R half เนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ ก็คือความต้านทานกลางสเกลเนี่ยสมมุติว่า สเกลตัว ohmmeter เนี่ยนะครับ ถ้าเราสังเกตยี่ห้อมิเตอร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ มันจะมีค่า R กลางสเกลตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ohms นะครับ นั่นคือในย่าน R คูณหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในย่าน R คูณอื่นๆ มันก็จะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นหมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าปกตินะครับ ถ้าคุณช็อตขั้ว เอ บี การช็อตขั้ว เอ บี ก็คือการทำ zero adjust นะครับ ก็คือทำในส่วนของให้กลายเป็นศูนย์นะครับ การทำในลักษณะนี้นะครับ กระแสก็จะไหลผ่านตัว moving coil สูงสุดทำให้เข็มมิเตอร์เนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเอา อาร์ เอ็กซ์ มาต่อ ก็คือเอา อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับมาต่อ โดย อาร์ เอ็กซ์ ที่เอามาต่อเนี่ย ถ้าเกิดเอามาต่อแล้วมีผลทำให้เข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์เนี่ยจากเดิม full scale ลดลงมาเหลือกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางตรงตำแหน่งนี้นะครับ เราจะเรียกตรงตำแหน่งนี้ว่าเป็นค่า อาร์ เอช หรือว่า R half ถามว่าไอ้ตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถึงจะทำให้ลงเหลือกึ่งกลางสเกล ก็พูดง่ายๆก็คือ อาร์ เอ็กซ์ กับ R half เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ โดยสองตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดกระแสเหลือกึ่งหนึ่ง ผมถามพวกเราว่านะครับว่าไอ้ตัว อาร์ เอช หรือว่า R กึ่งกลางสเกลเนี่ยนะครับ จะต้องมีค่าเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับค่าความต้านทานภายในของตัวมิเตอร์ พวกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นยังไง ทั้งชุดนี้นะครับ ทั้งชุดนี้ เป็นค่าความต้านทานภายในของตัว ohms meter พวกเราคิดว่าไง ว่าความต้านทานที่มีผลทำให้เข็มมิเตอร์เนี่ยนะครับ มันตกมาเหลือที่ตำแหน่งกึ่งกลางสเกล ถามว่าไอตัว อาร์ เอช หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย มันควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีใครมีไอเดียบ้าง มีไหมครับ อ่ะ ถ้าไม่มีไอเดียนะครับผมจะแจ้งอย่างนี้ว่า ปกติเนี่ยถ้าเราช็อตเข็มมิเตอร์นะครับกระแสจะไหล full scale นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามเนี่ย ถ้าอ่ะผมวาดง่ายๆนะครับวาดวงจรง่ายๆในลักษณะอย่างนี้อ่ะผมขอวาดด้านข้างฝั่งนี้นะครับ สมมติว่าคุณมีแหล่งจ่ายแบตเตอรี่ตัวหนึ่งนะครับ คุณมีความต้านทานตัวหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าแบตเตอรี่หนึ่งโวลต์นะครับ ความต้านทาน หนึ่ง เค เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสที่ไหลในวงจรตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง มิลลิแอมป์นะครับ หากนะครับหาก วงจร มี R มาต่อ อนุกรมนะครับหากวงจรมี R มาต่ออนุกรมเนี่ยนะครับ โดยแบตเตอรี่ก็ยังเป็นแบตเตอรี่ตัวเดิมก็คือ หนึ่งโวลต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มี R ซึ่ง R อีกตัวหนึ่งที่เอามาต่อเนี่ยก็คือจะต่อในจุด เอ บี นะครับต่อในจุด เอ บี แล้วเมื่อมันต่อที่จุด เอ บี นะครับ R ตัวนี้เนี่ย สมมติว่าตัวนี้คือ หนึ่ง เค มันจะต้องใช้ R ค่าเท่าไหร่มันถึงกระแสมันจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง พวกเราว่ามันจะต้องใช้ R ค่าเท่าไหร่ R ตัวนี้ควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กระแสถึงจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง R ตัวนี้ก็ควรจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เค เช่นกันนะครับ พอ จากเดิมเนี่ยนะครับ หนึ่ง โวลต์ นะครับ I เท่ากับ E ส่วน R หนึ่ง หารด้วย หนึ่ง เค ก็เท่ากับ หนึ่ง มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด R ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สอง เค นะครับ สอง เค กระแสที่ไหลในวงจรตัวนี้ ก็จะเหลือแค่เพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไอตัวกระแส ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับมันลดลงไปครึ่งหนึ่ง เช่นเดียวกันในกรณีเดียวกันถ้าเข็มมิเตอร์เนี่ยนะครับ จากเดิมกระแส full scale เสร็จแล้วมันลดลงมาเหลือแค่เพียงครึ่งหนึ่งนั่นก็หมายความว่าความต้านทานที่มาต่ออนุกรม ก็จะต้องมีค่าเป็น ความต้านทานภายในหรือว่ามีค่าเท่ากับความต้านทานภายในนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือแนวคิดนะครับ เขาเลยเอาแนวคิดนี้นะครับ มาใช้ในการ ออกแบบ ดังนั้น สาม สูตรเนี่ยนะครับ เป็นสูตรที่ เราจะนำไปใช้งานนะครับ เป็นสูตรที่เราจะนำไปใช้งาน ในการหาค่าความต้านทาน อาร์ หนึ่ง แล้วก็ความต้านทาน อาร์ สอง ที่เหมาะสมนะครับ โดยปกติเราใช้ค่า อาร์ สอง ประมาณ สิบ เค นะครับ ก็เป็น วี อาร์ สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับ มาดู ในรูปแบบของวงจรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ V shunt เท่ากับ วี เอ็ม นะครับ ก็คือแรงดันที่ตกคร่อมตรงนี้ เท่ากับแรงดันที่ตกคร่อม moving coil นะครับ ตามสูตรนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ตรงนี้เป็นการหาที่มาของสูตรนะ พอแรงดันเท่ากันนะครับ V shunt ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ วี อาร์ shunt ก็คือ I คูณ R คือตัวนี้ ส่วน วี อาร์ เอ็ม นะครับ ก็คือ ไอ เอฟ เอส คูณ อาร์ เอ็ม ตามนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ย้ายข้างสมการคุณก็จะได้ค่าของ อาร์ สอง ออกมานะครับ ตรงนี้ เป็นค่าของ อาร์ สอง แต่นะครับเรายังไม่มีทางรู้หรอกว่าในกระแสแต่ละตัวเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาจึงแทนค่าออกไปว่า ไอ สอง นะครับ ไอ สอง ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง ตัวเนี้ย เนี่ยจากตรงนี้นะครับ กระแสไหลไปสองส่วน นะครับ ก็คือกระแสไหลผ่าน ตัว moving coil แล้วก็กระแสไหลผ่านในส่วนของ ตัว อาร์ สอง ไอ สอง จะมีค่าเท่ากับกระแส รวม กระแสรวมก็คือกระแสตรงนี้นะครับ ไหลมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลบด้วย ไอ เอฟ เอส ดี นะครับ ก็คือลบด้วยกระแสของ moving coil นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่า ตัวนี้ไปแทนใน ไอ สอง ก็จะได้สมการใหม่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ว่า อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ I full scale คูณ อาร์ เอ็ม หารด้วย ไอ ที ลบ ไอ เอฟ เอส ดี ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไอ้ตัว ไอ ที หรือว่าตัวกระแสที่เกิดขึ้นในวงจรเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ I เท่ากับ E ส่วนด้วย อาร์ เอช นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็มาจากในส่วนของตัว แรงจ่ายนะครับ ในกรณีที่มันเกิดขึ้น full scale นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับแรงดันนะครับ หารด้วยค่า อาร์ เอช ซึ่งในที่นี้ก็เป็น R กลางสเกลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาค่าตัวนี้นะครับ ค่าตัวนี้ ไปแทนในสมการ นะครับ แทนในสมการนี้ แล้วนะครับแล้ว เราก็ทำการ คูณ อาร์ เอช ทั้งสมการนะครับคูณ อาร์ เอช เข้าไปทั้งสมการก็จะได้ หน้าตาของตัว อาร์ สอง เป็นลักษณะดังนี้นะครับเมื่อเราคูณ อาร์ เอช ไปทั้งสมการแล้วเนี่ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถามว่า ทำยังไงต่อนะครับ เราก็ มาเริ่มหาค่าว่าไอตัว R half เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยตัว R half เท่ากับ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง บวกด้วย ค่าความต้านทานทั้งหมดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ไอตัว อาร์ เอช เนี่ยมันเท่ากับค่าความต้านทานชุดนี้นะครับชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย มันคือค่าความต้านทานภายใน อาร์ หนึ่ง คือตัวนี้ นะครับ อาร์ หนึ่ง คือตัวนี้ ส่วนทั้งชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลบเครื่องหมายอื่นออกก่อนนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ ในส่วนของ ค่าความต้านทานเนี่ย อาร์ หนึ่ง บวกด้วยสองตัวเนี่ย มันขนานกันนะครับ ตัวเนี้ย คือค่าความต้านทานภายในทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ย้ายข้างสมการนะครับย้ายข้างสมการเพื่อจะมาหาค่า อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ก็ในที่นี้นะครับจากเดิมนะครับเออเอาก้อนหลังเนี่ยนะครับไปลบก็จะได้เป็น อาร์ หนึ่ง เท่ากับ อาร์ เอช ลบด้วยทั้งชุดเนี่ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เรารู้ค่า อาร์ สอง ว่าได้จากสมการนี้นะครับ เราเอาสมการนี้ แทนเข้าไป นะครับทั้งบนและล่างนะครับตัวนี้นะครับแทนเข้าไปทั้งบนและล่างเลย คุณก็ทำการตัดนะครับพอตัดทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้สูตรนี้ออกมานะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็จะเป็น สูตรที่ใช้ในการหาค่า ของตัว อาร์ หนึ่ง นะครับจะได้สูตรข้างล่างสูตรนี้ออกมานะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ใช้ในการหาค่า ของ อาร์ หนึ่ง ก็ อันนี้คือ เขามีกระบวนการหรือว่ามีวิธีคิดยังไงเนี่ยนะครับก็ให้ดูจากตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือผมบอกแล้วว่า เวลาจะหา อาร์ สอง ใช้สูตรนี้ เวลาจะหา อาร์ หนึ่ง ใช้สูตรนี้ถ้า ตัวแปรบางตัวไม่ครบก็เปลี่ยนมาใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นในลักษณะดังนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับ ในการหานะครับ